สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะมาแนะนำ Honda Civic Dimension นะคะ เกียร์ออโต้ รถสวยๆ สภาพพร้อมใช้อีกแล้วนะคะ คันนี้ ราคาไม่แรงค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถสภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะทุกท่าน เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ ต้นปี ศูนย์สี่ นะคะ เกียร์ออโต้ รถได้เดิมๆนะคะทุกท่านไม่มีชนหนักนะคะ เกียร์ช่วงล่างดีนะคะ เครื่องดีค่ะ มียางอะไหล่ให้พร้อมๆเลยนะคะ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วนะคะทุกท่าน สภาพโดยรวมพร้อมใช้งานนะคะ ภาษีพรบก็ใช้ข้ามปีได้สบายๆนะคะทุกท่าน ปี หกห้า เลยนะคะทุกท่าน สนใจดูรถได้ที่ถนนนิมิตรใหม่นะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะทุกท่าน Honda Civic Dimension นะคะ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะคะ คันนี้ แอดมินแนะนำให้ทุกท่านที่สนใจนะคะ ติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ กับเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ และเดินทางไปดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าในทุกกรณีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราขอมาแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ